เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ กับโกดงขนมปังซิ่งครับเนี่ย ขับรถนะครับช่วงดึกๆนะ
ช่วงดึกๆมีแต่งู
ประมาณกี่โมงเนี่ยประมาณ หกโมงกว่าครับนั่นมาแล้วครับนน
หมาตัวใหญ่เลย
ไม่ใช่น้อยๆนะครับตัวนี้ครับถ้าชั่งกิโลก็ประมาณเกือบสองโลนะครับ
ใหญ่มาก
โอ้ มาแล้วครับมาใกล้รถแล้วครับ อย่างใหญ่ครับ
งู หกร้อยงู
นะ เป็นงูหลามนะครับเนี่ย เป็นงูหลามครับ
อันนี้งูโหดมาก
ไปแล้วค่อยๆไป ไปนะครับถอยไปอีกก่อน
มันจะฉกเราเนี่ย เนี่ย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 มันฉกเรา
เนี่ยครับ
ต้องเข้าป่าไป
ไม่ใช่น้อยๆนะครับตัวมัน
ออกมาเป็นเต็มเลย เงี้ย
เข้าป่าไป
ทำไมมันทำ
วันนี้ เจอแต่งูไปทางซ้ายนะครับผม ถ้าเจองูไปทางขวานี่ จะโชคดีมากเลย <laughs> วันนี้เจอไปแต่ทางซ้ายอย่างเดียวเลย ครับผมไปก่อนดีกว่า เกือบจะทุ่มแล้วครับตอนนี้ครับ ไม่มีอะไรให้ดูหรอกครับมีแค่นี้แหละคลิป วันๆ ไปต่อกันครับเผื่อจะได้อีกสักหน่อยนึง ครับสวัสดีครับผม